สวัสดีค่ะ ครูทิพวัลย์ ชื่นมาลา โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครดินแดง2ค่ะ สอนหลักสูตรวิชาผลิตภัณฑ์งานผ้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนเย็บหมอนรองคอค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการเย็บหมอนรองคอนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ อันแรกเลยก็จะเป็นผ้าที่ใช้เย็บหมอนรองคอ ก็จะใช้ผ้า2ชนิดนะคะ ผ้าหนึ่งจะเป็นผ้าพื้น อีกผ้าผืนหนึ่งจะเป็นผ้าลาย แต่ใช้ผ้าฝ้ายทั้งคู่นะคะ ใช้ผ้าขนาด 40 เซนคูณ 40 เซนตัวนี้นะคะ 40 เซนคูณ 40 เซน แล้วก็ มีใยโพลีนะคะ ใยโพลี ที่เป็นแบบใยสปริงนะคะสำหรับยัดหมอนนะคะ ซื้อมาประมาณครึ่งกิโลนะคะ pattern สำหรับทำหมอนรองคอนะคะ ตัวนี้ pattern จะอยู่ที่ขนาด 13 นิ้วคูณ 19 นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะ มีกรรไกรตัดผ้าขนาด 8 นิ้ว ชอล์กขีดผ้าสำหรับเวลาที่เราลอกแบบกับผ้านะคะ กระดุมไว้สำหรับเกี่ยวเวลาที่เราเย็บหมอนเสร็จ ตัวนี้ก็จะเป็นไส้ไก่สำเร็จนะคะ ด้ายที่ใช้ในการเย็บสีเดียวกับผ้านะคะ อันนี้เป็นด้ายเนา ที่เลาะผ้าเผื่อว่า เราเกิดทำงานพลาดเราก็ใช้ในการเลาะ หมอนเข็มก็จะประกอบไปด้วยเข็มหมุดแล้วก็เข็มมือนะคะ ไม้บรรทัดยาวขนาด 24 นิ้วสำหรับวัดชิ้นงาน ค่ะ ต่อไปครูก็จะ สาธิตวิธีการวาง pattern สำหรับตัดเย็บนะคะ หมอนรองคอนะคะ จะให้ดูก่อน สำหรับหมอนรองคอที่ทำสำเร็จนะคะ มันจะเป็นอันนึงก็จะเป็น ผ้าพื้น แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นผ้าลาย นะคะ ตัวนี้เป็นหมอนสำเร็จที่ครูเย็บสำเร็จแล้ว ส่วน ตัวที่จะสาธิตการตัดก็จะอย่างนี้นะคะ ผ้าพื้น ผ้าลายสาธิตก่อนทีละอัน สำหรับผ้าขนาด 40 เซนคูณ 40 เซนครูจะพับครึ่งก่อน ชิ้นที่1นะคะ เป็นชิ้นลาย พับครึ่ง แบบ ที่เราให้มานะคะ จะทำแบบตัดไว้เรียบร้อย จะวางสันทบนะคะ วางสันทบ เสร็จแล้วครูก็จะใช้ชอล์กสีนะคะ ขีด ชอล์กสีขีด ตามแบบที่ให้นะคะ ก็จะทำตำหนิไว้ตรงริมด้านบนตรงนี้ ทำตำหนิไว้นะคะ มองไม่ชัด ลองเอาชอล์กใหม่ค่ะ ชอล์กสีแดงดู อันนี้อาจจะเห็นชัดเจน ชอล์กสีจะเป็นแบบที่เป็นก้อนก็ได้ หรือจะเป็นดินสอก็ได้นะคะ แต่ตัวนี้เป็นก้อนจะมองเห็นชัดเจนกว่า ขีดแล้วทำตำหนิไว้เปิด เสร็จแล้วครูก็ตัด นะคะ เวลาตัดครูจะตัดเผื่อ จากรอยที่ครูขีดนะคะ ออกไปข้างละ1 ซม.ค่ะ ตัดเผื่อออกไปข้างละ1 เซนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ด้านที่เห็นเป็นลายนะคะ ตัดออกมาที่ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น ผ้าพื้นนะคะ ผ้าพื้นเราก็ ใช้ผ้าขนาดเท่ากันก็คือขนาด 40 เซนคูณ 40 เซนนะคะ พับครึ่ง ให้เป็นสันทบ ค่ะ พับครึ่งให้เป็นสันทบ เสร็จแล้วเราก็เอาแบบหมอนรองคอวาง เหมือนกันนะคะ วางสันทบ แล้วก็ใช้ชอล์กสีขีด ตัวนี้เห็นชัดเจนเพราะว่าผ้าเป็นผ้าพื้นนะคะ ชอล์กสีขีดแล้วก็ทำตำหนิไว้ ตรงนี้จะเป็นแนวเปิด ค่ะ ขีดให้เห็นชัดเจนนะคะ พอขีดเสร็จแล้วก็ ตัดออกมาเหมือนกันนะคะ ถ้าเรากลัวตัดพลาดเราก็ใช้เข็มหมุด ล็อกมันหน่อยให้มันติดผ้าด้านล่างด้วย ตัดเผื่อ1 ซม.เหมือนกันค่ะ นี่ก็คลี่ออกมา คลี่ออกมาถ้าเรามองไม่ชัดอีกด้านหนึ่งนะคะเราก็ ใช้แพทเทิร์นระวาง อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เห็นชัดเจนทั้งสองฝั่ง ทีนี้ก่อนจะเย็บนะคะเมื่อเราวางเสร็จเรียบร้อยเห็นรอยกลิ้ง ทั้งหมดแล้ว ก่อนที่เราจะเย็บครูจะใช้ อันนี้เขาเรียกไส้ไก่ที่เป็นสำเร็จแล้วนะคะเอาไส้ไก่มาวางเพื่อที่ว่าเวลา เราเย็บพลิกออกมาแล้วเราจะได้ติดกระดุมเพื่อไม่ให้หมอนรองคอเราหลุดออกจากคอง่ายๆนะคะเป็นตัวล็อกแต่ว่าเราต้องใส่ก่อนครูก็จะเอาไส้ไก่วาง ด้านในนี้ก่อน นะคะ วางด้านในตรงนี้ก่อน เราจะล็อกไว้ตรงนี้ เข็มหมุดล็อกไว้ให้อยู่ด้านในนะคะ เสร็จแล้วตัวที่เป็นผ้า ลายนะคะเราหงาย ด้านถูกขึ้น ตัวนี้วาง ลงไปให้ไส้ไก่อยู่ระหว่าง ด้านถูก2อันนะคะตรงนี้เห็นไหมคะ กัดเข็มหมุด ตามเส้นที่เรา กดรอยเมื่อกี้นี้นะคะ กัดเข็มหมุดเวลากัดเข็มหมุดเราควรไล่ไปทางเดียวกันไม่ควรกัดเข็มหมุด หันหัวสลับไปสลับมาเวลาเรากัดเข็มหมุดเรากัดไปทางเดียวกันนะคะ ถ้ากัดเข็มหมุดแล้วคนไหนที่ เย็บจักรยังไม่เก่ง ครูจะแนะนำให้เราเนาก่อน คือเย็บจักรยังไม่เก่งเดี๋ยวเราเวลาเราเย็บแล้วมันไม่ไปตามเส้นที่เราขีดไว้ครูจะแนะนำให้เราเนาก่อนแต่ถ้าเราเย็บจักรเก่งแล้วนะคะครูก็จะ ให้เรากัดเข็มหมุดแล้วเราก็เย็บได้เลยนะคะ เวลาเย็บ ครูจะเริ่มเย็บนะคะสมมติว่าตัวนี้กัดเข็มหมุดเรียบร้อยครูจะเย็บนะคะ เวลาเย็บครูจะเริ่มเย็บจากจุดที่ เวลาเย็บครูจะเริ่มเย็บจากจุดที่ครูจะเปิดไว้ตรงด้านบนตรงนี้ค่ะที่ครูทำตำหนิไว้เนี่ย สองฝั่งนี้นะตรงนี้ตั้งแต่แรกที่ครูกดรอยไว้ ครูจะเริ่มเย็บจากจุดที่ครู ทำตำหนิไว้เพราะว่าครูจะเปิด เย็บแล้วกลับออกมาเพื่อที่จะเปิดสำหรับยัดใยโพลีนะคะ ทีนี้เดี๋ยวถึงขั้นตอนการเย็บจักรนะคะ เย็บตามเส้น ตรงที่เป็น รอยที่เรา ใส่ ไส้ไก่ไว้นะคะเราก็ จับให้ดีเย็บผ่านได้เลยนะคะ ตรงไหนที่มันโค้งเราอาจจะระวังหน่อยก็หยุดมันได้ ค่อยๆเย็บนะคะ พอถึงจุดที่ครูทำ แนวที่ครูจะเปิดไว้ครูก็ ย้อนกลับมานิดนึง ย้ำ ค่ะ อันนี้เย็บแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้พอเราเย็บเรียบร้อยนะคะแนวโค้ง ตรงนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะกลับออกมานะคะครูจะ ขีบมันนิดนึงเพราะว่าถ้าไม่ขีบมันจะล้างนะคะช่วงที่มันโค้งตรงนี้นะคะ ช่วงโค้งตรงนี้ขีบ ก็ปลายกรรไกรนะคะขีบเข้าไป เกือบถึงเส้นได้แต่ไม่ต้องถึงนะคะเกือบถึงนะคะห่างกันประมาณเซนครึ่ง ขีบเข้าไปแบบนี้ค่ะ เฉพาะช่วงที่มันโค้งนะคะห่างกันประมาณเซน 1.5 เซน ค่ะขีบ ค่ะ พอขีบเสร็จแล้ว เราก็ กลับมันออกมาถ้าตะเข็บตรงไหนที่มันไม่เสมอกันเราสามารถแต่งให้มันสวยได้นะคะก็คือเราเอากรรไกรเราตัดให้มันเสมอกันได้นะคะ ตรงบริเวณที่มันตะเข็บมันไม่เสมอกันนะคะ ทีนี้ครูจะกลับออกมานะคะก็จะกลับตรงที่ครูเปิดไว้เนี่ยค่ะกลับออกมา เห็นไหมคะกลับออกมาตรงนี้ก็จะเป็นที่เราคล้อง ตัวนี้ก็จะเป็นที่เราคล้องไว้คล้องกระดุม นะคะ ค่ะกลับออกมาแล้วเอามือดันตะเข็บออกมาให้สุดเลยนะคะ ค่ะตรงนี้ช่วงนี้ถ้าเราขีบมันดีๆตรงนี้มันก็จะโค้งสวยงาม พอเรากลับออกมาเรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นเราก็ใช้ใยโพลีที่เรามีอยู่นะคะ ครึ่งโลเราจะยัดหมอนรองคอแบบนี้ได้นะคะประมาณ3ใบ นะคะ ถ้ายัดแน่นเกินไปมันก็เวลาเราหนุนมันก็หนุนไม่ค่อยสบายนะคะก็เลยครึ่งโลเนี่ยครูคำนวณแล้วก็จะได้3ใบนะคะใน1ถุง ค่ะสำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะคุณครูก็จะนำใยโพลีนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะมายัดใส่กับหมอนที่เราเย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะนี่ค่ะใยโพลีครูเตรียมมานะคะแล้วก็หมอนที่เราเปิดช่องไว้เมื่อกี้นี้นะคะ ในนี้ก็จะพอดี1ใบเลยที่เราเตรียมไว้ ค่ะไม่แน่นเกินไปไม่นุ่มเกินไปไม่แน่นเกินไปนะคะก็พอดีพอดี หมอนอย่างนี้นะคะมันก็ดีอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราทำแล้วเราสามารถให้เป็นของฝากใครๆก็ชอบใจนะคะทำง่าย ไม่ยุ่งยากบางทีเราดูแล้วเราคิดว่ามันทำยากแต่พอเรามาดูวิธีการทำกับครูง่ายๆนะคะ สามารถทำได้เลยขอให้เรามีผ้าสวยๆนะคะ เอามาทำได้สำหรับแบบก็เหมือนเดิมกับที่ครูสอนหมวกไปนะคะถ้าใครอยากได้นะคะ ก็ เข้ามาเอาได้ที่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครดินแดง2นะคะกับครูทิพวัลย์ชื่นมาลาค่ะ ไม่ต้องให้มันแน่นมากนะคะ ใส่เข้าไป ถ้าเราเปิดช่องไว้เยอะเกินไปบางทีเราสอยแล้วมันก็จะเห็นได้แล้วมันก็จะขาดง่าย ก็เลยเปิดช่องไว้ประมาณ เท่ากับมือเราใส่เข้าไปได้ประมาณ3 หรือ 4 นิ้วนะคะ เวลาใส่ก็เราพยายามยัดเข้าไปให้มัน เข้าไปข้างในสุดก่อนแล้วค่อยๆยัดออกมาข้างนอก นี่ค่ะสำหรับเรายัดเสร็จแล้วนะคะก็จะได้หมอนประมาณนี้นะคะนิ่ม ปานกลางไม่แข็งเกินไปไม่นิ่มเกินไปนะคะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วขั้นตอนต่อมานะคะคุณครูก็จะ สอยปิดช่องที่เรา ยัดใยเข้าไปวิธีการสอยปิดก็จะใช้วิธีการสอยซ่อนด้าย แต่ว่าใช้ด้ายคู่นะคะสอยซ่อนด้าย เตรียมด้ายไว้ด้ายต้องเป็นสีเดียวกันด้วยนะคะ กับผ้าจะได้ดูไม่หลอกตา ใส่ปลอกนิ้วหน่อยนะคะเพื่อไม่ให้ วิธีการสอย บางคนก็ ทำไม่เป็นก็ มันอาจจะเห็นได้นะคะ ใช้ได้คู่นะคะ ขมวดปมให้เรียบร้อย ก่อนอื่นขมวดปมเสร็จแล้วครูก็จะ ล็อกได้ก่อน เพื่อไม่ให้มันเลื่อนนะคะ ล็อกได้อย่างนี้ก่อนไม่ให้มันเลื่อนทีนี้พอเวลาที่เราจะสอยก็จับ สอดเข็มเข้าไปในช่อง นะคะ สอดเข็มเข้าไปในช่อง ห่างกันประมาณสัก ไม่ถึงครึ่งเซนนะคะ อาจจะเอาเข็มหมุดกัดไว้ก่อน สอยซ่อนได้อย่าพยายามให้เห็นได้เยอะนะคะ พอเราจะจบเมื่อเราสอย ปิดช่องหมดแล้วนะคะ เมื่อเราสอยปิดช่องหมดเรียบร้อยทีนี้ เราก็จะจบ วิธีการจบ ต้องขมวดปมก่อนพันปลายได้นะคะ ขมวดปมแล้วพันปลายได้ แล้วก็ซ่อนปม เข้าไปในช่องผ้านะคะ ทีนี้สำหรับ กระดุม เวลาเราใส่ใช่ไหมคะตรงนี้ถ้าเราไม่อยากจะให้มัน เลื่อนหลุด เวลาเราใส่ไปไหนมาไหนไม่อยากให้มันเลื่อนหลุดใช่ไหมคะเราก็ใช้กระดุมที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ มาสอยปิด อีกฝั่งหนึ่งที่มันไม่ใช่ ตรงที่เราทำไส้ไก่ติดไว้นะคะฝั่งตรงข้ามกัน ทำได้หลายรอบแล้วก็พัน แล้วก็เก็บปลายได้ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับหมอนรองคอนะคะ ทำง่ายๆ ขอบคุณมากนะคะสำหรับ ผู้เรียนนะคะที่เข้ามาชม วิธีการเย็บหมอนรองคอนะคะของคุณครูทิพวัลย์ ชื่นมาลานะคะแต่ถ้าเราอยากจะเรียนรู้ได้เยอะกว่านี้นะคะเราก็สามารถเข้ามาเรียนได้ที่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครดินแดง2นะคะในวิชาหลักสูตรผลิตภัณฑ์งานผ้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ